House for sale ทุกคน สนใจไหมสี่ล้านห้า ราคาเบาๆ ติดหาด เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเลแล้วจ้า สนใจ ทักเรามานะจ๊ะ อันนี้สามล้านสองนะจ๊ะ บ้านแฝดเนี่ยสามล้านสอง คุ้มค่า ก็คือถูกมากอะบอกเลย เนาะยาเนาะ ไป เดินไปทะเลดีกว่า เอาขยะไปทิ้ง นี่ขยะ เฮ้ยทุกคนอันนี้ดอกอะไรอะน่ารักมากอะสีม่วงนะ สีม่วงสีเหมือนในกล้อง เออ แล้วที่สำคัญมันมี มันมีสีขาวด้วยอะออกขาวๆเหลืองๆ ต้นเดียวกันนะเขาน่าจะทาบกิ่งอะนะ
ไม่ทราบแล้ว
เออ เออแปลกอะ
เป็นเอง
เป็นเองเหรอ เออตลก
เพราะมันกิ่งเล็กไงข้างบน
จะถึงทะเลแล้วจ้า เอาขยะไปทิ้ง ฝนตกจ้ะ after rain ค่ะ after rain เดี๋ยวนี้ฝนเพิ่งตกเราก็เอาขยะมาทิ้งเลย นี่ถึงถนนแล้ว
เอา
แล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วเราก็ข้าม แล้วเราก็เอาขยะมาทิ้งตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย นี่วิวทิ้งขยะของเราอะดูดิ บรรยากาศโคตรดี ไป ไปสัมผัส ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กัน ที่ริมทะเลหาดบ้านกูดจ้ะตรงนี้ก็มีที่นั่ง feel แบบว่าดีมากอะ่ะ เดี๋ยวให้น้องยาเดินตรงนี้แหละมั้งอ่ะน้องยาใส่ใส่ไอ้นี่ก่อน ใส่เชือกก่อนนะแม่เอาเชือกใส่ให้ โอเค
อ่าปลา
เอาผ้าอ้อมผ้าอ้อมมาให้ยังเอามาให้ยัง เอาไปไป
เช็ดน้ำหมาก
เอาผ้าอ้อมมาเช็ดน้ำหมากเธอใส่ชุดสวยอีกแล้วปะเนี่ย เอาชุดสวยเด้เอาย่างไปบัดนี้ย่างไปก่อนลูกย่างไปก่อน ต้องเช็คอินที่ทะเลตลอดเลยอ่ะเมียยังเออดูเมียดิ เออดูดิทุกคน เออไปเดินเดินไปเร็ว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 มามาเดินมากับแม่นี่นะแม่ให้กินนมแม่เอาไม่ไปเดี๋ยวไปดูเขาหาปลาลูกไปไม่ยอมเดินเลยทุกคนมาเร็วเร็วเร็วมากับแม่นี่เร็ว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 มาเร็วมาเร็วอากาศดีมากอ่ะไปดูปลาหนูไปดูปลาไปเร็วโอ้นี่ไงปลา